โครงการที่พาหมอเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไปดูแลสุขภาพท่าน ถึงที่ถึงบ้านโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาที่เกิดเรื่องของ ของขวัญประชาชนสำหรับปี 2567 จากนั้นเนี่ยทางกระทรวงก็มาพิจารณาแล้วว่า ถ้ามันเป็นโครงการที่ดีส่วนใหญ่ประชาชนก็พี่น้องประชาชนก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้จัดบ่อยๆ และที่จัดนี่คงไม่ใช่หน่วยแพทย์ธรรมดานะครับ ก็ต้องเป็นหนึ่งก็คือต้องเป็นเรื่องของแพทย์เฉพาะทางที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ความยากลำบาก ผมก็จะว่าวันนี้ทางเขตว่าที่ 3 ก็ระดม แพทย์ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาช่วยตรวจดูแลรักษานะครับ บางอันจะต้องผ่าตัดก็ผ่าตัด บางอันที่เป็นปัญหาโรคเฉพาะทาง อย่างเช่นต้องส่องกล้องตรวจหามะเร็งอะไรก็หากันไปอย่างนี้เป็นต้น แต่พอจัดไปสักพักหนึ่งหลายจังหวัดบอกดีจังเลยขอจัดบ้าง 72 ครั้งยังไม่ครบทุกจังหวัดของประเทศไทย ก็เลยขอเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็จะว่าเพิ่มน่าจะใกล้ๆ100ละ100 ครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมถึงมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ก็คงตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะว่าไปแต่ละครั้งก็จะมีพี่น้องประชาชนมารับบริการ กับแพทย์เฉพาะทางเนี่ย 2,000 บ้าง 3,000 บ้าง บางแห่งเยอะหน่อยก็ 4-5,000 แต่อันนี้ก็คือวันที่เราจัดงาน แต่โดยความเป็นจริงเนี่ยทางโรงพยาบาลกับทางจังหวัดก็จะมีระบบการดูแลกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะบางคนตรวจครั้งเดียวคงไม่เสร็จ เราก็จะมีระบบการส่งต่อการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญก็คืออันนี้เราก็จะแสดงให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราได้เห็นว่า ในการจัดบริการให้กับประชาชนเนี่ยยังมีจุดที่เราสามารถต่อยอดพัฒนาได้ โดยเฉพาะการดูแลรักษาโดยการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเรามีศักยภาพจะทำอย่างนั้น เพียงแต่เราจะต้องจัดบริการอย่างไรให้เข้าถึงได้ง่าย อย่างเช่นมีเรื่องของ telemedicine มีเรื่องระบบการผ่าตัด วันเดียวกลับบ้านได้ หรืออื่นๆที่จะอำนวยความสะดวกเขา หรือจะจัดหน่วยแพทย์ไปตามอำเภอต่างๆ นัดประชาชนมา ก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย อันนี้ก็แต่ละจังหวัดก็ไปคิดต่อยอดเพิ่มเติมเข้าไป เป็นการเพิ่มให้บริการให้กับพี่น้องประชาชน